วันนี้ลูกทำเมนูเสิร์ฟคุณพ่อคุณแม่ที่ออสเตรเลีย เป็นอาหารเช้านะคะทำเองฝีมือลูกสาวแม่ทั้งสองคนช่วยกันได้มาประมาณนี้เลยค่ะทุกคน อันนี้อะไรล่ะลูกไข่ โอ้แม่ก็จะลองกินวันนี้แหละค่ะทุกคนเป็นอาหารเช้า ปกติจะกินข้าวเหนียวจิ้มแจ่วเนาะ
วาดสวยอยู่ที่นะครับ
ปกติจะกินข้าวเหนียวจิ้มแจ่ววันนี้มาชิมฝีมือลูกที่ออสเตรเลียอ่ะมาเลยค่ะลงมือ นั่งทานอาหารเช้ากันทุก มาพาทุกคนมากินอาหารเช้าที่ออสเตรเลีย วันนี้อาหารเช้าเป็นเมนู ที่แสนจะอบอุ่นและก็อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน เรากินกันไปสักพักหนึ่งนะคะทุกคนเราก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้ทุกคนได้ฟังมาเที่ยวออสเตรเลียมา รอบนี้นะทุกคนเราเช่าบ้านเป็นหลังเนาะหลังหนึ่งเขาให้เช่าเป็นวันนะทุกคนถ้าเป็นบ้านเราเขาจะต้องเช่าบ้านเป็นเดือนนะทุกคนเราจ่ายวันหนึ่งก็ 4,800 บาท เช่า 4 วันค่ะทุกคนเราก็หลังจากนี้เราก็จะไปเมลเบิร์นนะคะทุกคนช่วงนี้ก็จะอยู่กับครอบครัว ลูกๆทำอาหารเช้าให้ กินวันนี้เป็นอาหารที่ ทำแบบง่ายๆนะทุกคนอิ่มไม่อิ่มก็ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้กำลังนึกถึงว่าเราจะไปซื้ออาหารไทยที่ไหนไปซื้อข้าวสวยจากที่ไหนข้าวสารจากที่ไหนมาหุงเป็นข้าวสวยนะทุกคนนั่งคิดอยู่นะทุกคนอ่ะคิดไปคิดมาก็นั่งกิน น้ำส้ม ต่อนะคะทุกคนน้ำส้มนี้เราไปที่ ซูเปอร์มาร์เก็ตมันก็จะมีที่คั้นน้ำส้มนะคะทุกคนเราก็คั้นแล้วมันจะมีขวดให้เราใส่นะเราใส่เราตวงเองขวดเล็กก็4 ดอลขวดใหญ่ก็6 ดอลดอลหนึ่งก็ตก23 บาทเป็นเงินไทยนะทุกคน เรามาใช้เงินที่นี่เรารู้สึกเราใช้แล้วก็คำนวณดูเนาะว่าจะตกเท่าไหร่นะทุกคน อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังประสบการณ์ในการ เดินทางมาท่องเที่ยวออสเตรเลียสำหรับแม่บ้านคนหนึ่งที่อยากจะนำเสนอนะทุกคนครอบครัวเราเป็นครอบครัวเล็กๆแต่ว่า ถ้าจะพูดถึงความอบอุ่นเราถือว่าครอบครัวเรามันมีมากพอที่จะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะทุกคน เราก็ไม่ได้มีมากแต่เรามีแค่นี้สิ่งที่มีมันก็อยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆ FC หรือว่าเพื่อนๆผู้ชม ได้ติดตามรับชมเนาะเรากินกันไปคุยกันไปก็ปรึกษากันไปว่าเราจะไปที่ไหนกันดีเที่ยวที่ไหนสรุปนะคะทุกคนเราก็จะไป ซื้อตั๋วเนาะ ซื้อตั๋วนั่งรถมี รอบเมืองรอบบ้านรอบเมืองเขาอะนะคะ ตั๋วก็ตกอยู่ 1,600 บาทต่อคนนะคะทุกคนนั่งได้24 ชั่วโมงเนาะ ยังไงก็ติดตามรับชมตอนต่อไปเนาะค่ะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมากินข้าวและเล่าสู่กันฟังในการเที่ยวออสเตรเลียในการที่เราได้เดินทางมาถึงที่นี่เรามาสนามบิน สายการบินไทยนะคะทุกคน ตอนที่นั่งที่มาก็เขาก็เสิร์ฟดีเนาะก็ถือว่าบริการดีมากๆเลยนะคะทุกคน พ่อบ้านก็ค่อนข้างอิ่มแล้วนะทุกคน แล้วก็คุยกันไป เราก็เอาความแบบ ชอบอะไรก็หาเอานะทุกคน เราก็จะใช้ชีวิตแบบไม่ใช้ใคร ไม่ใช้กัน ไม่ใช้ อันนี้ใครอยากจะกินอะไรก็ปรุงเอาแต่งเอาเติมเอานะคะทุกคน พ่อบ้านก็ไม่รู้ไปหาอะไรนะทุกคน ตอนนี้น่าจะไม่อิ่มนะทุกคนนะ ไปหากาแฟหรืออะไรไม่รู้นะคะ น่าจะไม่อิ่มเนาะ กินกันไปคุยกันไปตามภาษาครอบครัว ครอบครัวเพื่อนๆเป็นอย่างไร แต่ครอบครัวเราก็ใช้ชีวิตแบบ จะว่าไลฟ์สไตล์ก็ว่าได้ แต่ละคนก็คือใช้ชีวิตเป็นของตัวเองนะคะ ใช้ความคิดของตัวเองเป็นการดำเนินชีวิตแต่ละวันนะคะ พวกเราก็จะไม่มีกฎเกณฑ์อะไรในการใช้ชีวิตเนาะค่ะทุกคนเนาะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้มันก็จะยาวเกินไปนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปท่องเที่ยวครอบครัวเราก็จะประมาณนี้ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ขอบคุณและสวัสดีจ้า